ตามรอยลิซ่าค่ะ ต่างชาติแห่ search เกาะสมุยหลังข่าวลิซ่าร่วมซีรีส์ระดับโลกถ่ายที่เมืองไทยค่ะ จากต้นปีที่ผ่านมานะคะที่ HBO เนี่ยเขาได้ประกาศว่าลิซ่าลลิษามโนบาลนะคะ จะมาร่วมแสดงเรื่อง The White Lotus นะคะ เป็นซีรีส์แนว Dark Comedy Drama เรื่องดังนะคะของอเมริกาค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานการแสดงซีรีส์แบบเต็มตัวครั้งแรกเลยของลิซ่านะคะ ภายใต้สังกัดใหม่ของเธอที่ก่อตั้งในชื่อลาลาวนะคะทำเอาตอนนี้ค่ะยอด search ที่พักเกาะสมุยพุ่งกระฉูดเลยค่ะ ล่าสุดนะคะที่เพจแบรนด์บุฟเฟ่ค่ะ ได้เปิดเผยว่าลิซ่าสร้างเรื่องอีกแล้ว Agoda เผยที่พักเกาะสมุย ยอด search พุ่งหลังซีรีส์ The White Lotus มาถ่ายทำค่ะ หลังจากที่ลิซ่าหรือลลิสามโนบาลนะคะ ยกทีมมาถ่ายทำซีรีส์สุดฮิต The White Lotus ซีซั่น3 ของ HBO ที่เกาะสมุยแล้วก็ภูเก็ตเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็คาดว่าจะออกอากาศในปี 2025 นะคะทำเอาที่พักบนเกาะสมุยเนี่ยคึกคักขึ้นอย่างมากเลยค่ะ แล้วล่าสุดนะคะข้อมูลจาก Agoda แพลตฟอร์มดิจิตอลสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยก็พบว่ายอดการค้นหาที่พักบนเกาะสมุยจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเองนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายน 2024 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 26%ค่ะ ยอดการค้นหาที่พักบนเกาะสมุยจากต่างประเทศนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2024 เนี่ยต่างประเทศเพิ่มขึ้น 26%ค่ะ แล้วก็ในประเทศไทยเองก็เพิ่มขึ้น 8%ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันนะคะในปี 2023 ค่ะ โดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 5 ประเทศแรกนะคะที่ค้นหาที่พักบนเกาะสมุยมากที่สุดเลย เป็นนักท่องเที่ยวจากอิสราเอลนะคะรองลงมาคืออินเดีย เยอรมนี เกาหลีใต้แล้วก็มาเลเซียตามลำดับค่ะ ส่วนอันดับที่ 6-10 นั้นนะคะ ก็เป็นนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์ ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักรฝรั่งเศส แล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะสำหรับเหตุผลสำคัญนะคะที่ทำให้เกาะสมุยเนี่ยได้รับความนิยมสูงขึ้น จากนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เรื่องนี้เนี่ยคุณแอนดรูว์สมิธรองประธานอาวุโสฝ่าย supply Agoda ค่ะ บอกมานะคะว่ามาจากเสน่ห์เฉพาะตัวของเกาะสมุยเองค่ะ ซึ่งเกาะสมุยเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงชายหาดที่สวยงามเท่านั้นนะคะ ยังเป็นแหล่งบันเทิงยามค่ำคืนที่ครึกครื้น แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ น่าสนใจอีกมากมายค่ะ อย่างเช่นการเดินเส้นทางสำรวจป่าดิบชื้น การผ่อนคลายร่างกายไปกับทรีทเมนต์ของสปาระดับโลกนะคะนี่แหละค่ะทำให้เกาะสมุยเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทาง แล้วก็มีกิจกรรมครบครันสำหรับทุกๆคนเลย ประกอบกับซีรีส์เองนะคะก็มีกระแสโด่งดังมากนะคะ The White Lotus เนี่ยที่ไปถ่ายทำที่เกาะเนี่ยก็เลยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เพิ่มขึ้นมามากอีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้มันฟอร์มใหญ่ขนาดไหน เขามีรางวัลการันตีมาเพียบค่ะ ซีรีส์ซีซั่นแรกนะคะ ก็เล่าถึงเรื่องราวของเกาะฮาวาย แล้วก็ออกอากาศเดือนกรกฎาคมเมื่อปี 2564 นะคะ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ถึง 20 รางวัลจาก 13 สาขาค่ะ โดยสามารถกวาดรางวัลไปได้ถึง 10 รางวัลนะคะ แล้วหนึ่งในรางวัลใหญ่นั้นนะคะ ก็คือรางวัล Limited Series ยอดเยี่ยมด้วยค่ะ อีกทั้งยังขึ้นแท่นซีรีส์ดาวเด่นที่ได้รับรางวัลมากที่สุดแห่งปีไปเลยนะ ส่วนซีรีส์ที่ 2 นะคะ ก็บอกเล่าเรื่องราวของเกาะชิซิลีค่ะ แล้วก็เข้าฉายตอนเดือนธันวาคมปี 65 นะคะ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ถึง 23 รางวัลค่ะ แล้วก็รวมถึงรางวัลซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ แล้วซีรีส์ที่ 3 นะ คือซีรีส์อันนี้แหละที่จะมีลิซ่าเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยนะคะ มีการเปิดเผยรายชื่อนักแสดงนะคะ ชุดใหม่นี้ทั้งหมดนะคะ คนดังๆนะคะนำแสดงโดยเลสลี่บิฟนะคะแครีคูนค่ะฟรานเซสกาคอนนี่นิโคลัสดูโวเนนะคะ รวมถึงนักแสดงไทยอย่างดอมเหมตระกูล คุณเล็กภัทราวดี แล้วก็คุณเทมทับทิมทองค่ะ